พี่น้องเต็มคุกับเต็มตะกร้าเลยเนาะน้องเชียวเนาะ
จ้ะ
มีแต่แหนงอวบๆกับแขนงสวยๆหน่ออวบๆเลยเนาะน้องเชียวเนาะ
จ้ะ
ทีนี้ก็ไปติดตาม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหอะนำเด้อจ้า
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ใหม่และ FC เก่า ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวต้อมกับสาวลุงวันนี้น้องเชี่ยว
จ้ะ
ปิดเทอมมาถ่ายคลิปให้พ่อช่วยกันทำมาหากินเนาะน้องเชี่ยวเนาะ
จ้า
วันนี้บ่าวต้อมจะพาไปหักแหนงอวบๆกับตัดหน่อไม้เหมือนเดิมแล้วพี่น้อง ไปติดตามรับชมกันเลย ไปน้องเชี่ยวไป เห็นไหมน้องเชี่ยว
ทางนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
สวยๆจ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องแต่กล้องมือใหม่เนาะน้องเชี่ยวเนาะ
จ้า
เห็นไหมลูกเอาให้เห็นนะลูกเด้อมาใกล้ๆลูกมาตัดหน่อยหน่อสวยน้องเชี่ยวเนาะ
จ้า
สวยๆเลยไหนนี่ลูก
โอ้
อวบๆเลยลูกนี้เห็นไหมลูก
เห็นจ้ะ
เอาให้ดีเด้อเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเขาไม่เห็นเด้อลูกเด้ออวบๆเลยเนาะน้องเชียวเนาะ
จ้ะ
นี่ลูกเดี๋ยวแหนงอวบๆไปนู่นลูกเมื่อกี้พ่อไม่เห็นสวยๆเนาะน้องเชียวเนาะ
จ้า
อวบๆเลยหน่อสวยๆจ้าสวยเนาะน้องเชียว
จ้ะ
อวบขนาดเลยมาลูกมาเอาให้พี่น้องเขาเห็นเด้อ คลิปนี้ ถ้าภาพมันสั่นภาพมันเบลอต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เพราะวันสาวลุงไม่ได้มาเนาะ สาวลุงไม่สบาย ให้ลูกสาวมาถ่าย ให้น้องเชี่ยวมาถ่ายน้องเชี่ยว หยุดภาคเรียนแล้วเนาะน้องเชี่ยวเนาะ
จ้า ปิดเทอมจ้า
สอบเสร็จแล้วไป เอาไปใส่คุ เอาคุมาใส่ได้พี่น้องเอาคุลูกใหญ่มาใส่อวบขนาดเลยแหนง ไป สวยเนาะน้องเจียวเนาะ
จ้า
งามๆจ้า สวยเนาะน้องเชียวเนาะ
จ้า
ดูจังลูก ตรงไหนเนี่ยเนาะ ไปลูกไป อวบขนาดน้องเชียวเนาะมานี่ลูกมา
จ้า
สวยๆจ้ะ หนูนี่น้องเชี่ยว ก่อนนี้ สุดยอดไป พาพี่น้องไปดูผลงานก่อนแรก สวยน้องเชียวเนาะ
จ้า
ไปทีเนี้ย นี่ ผลงานข้อแรก กับหนอเนาะน้องเชี่ยว
จ้า
เอาพี่น้องมาดู ส้มไปพร้อม ไปพี่น้องไปรอรับชมอีกหนึ่งกอเนาะน้องเจียวเนาะ
จ้ะ
โอ้ กอที่สองพี่น้อง แหนงเต็มกอแล้วเนาะน้องเจียวเนาะ
จ้ะ
แหนงอวบขนาดเลย กอที่สองสวยมากเลย สวยๆจ้ะ สวยน้องเจียวเนาะ
จ้า
อวบขนาดเลย เพียงเชี่ยว อวบๆเลยจ้า ไปน้อง จะสวยน้องเชียวเนาะมีตัดหน่อ อันนี้เอาไม่หลบ
ฮะ อันนี้หน่อเล็กเกิน หรือเปล่า ได้เหมือนกัน
สวยๆเลยจ้า แหน่งไหลขนาดเลยน้องเที่ยวเนาะ
จ้ะ
แหน่งอวบๆเลย ไปฝั่งนู้นเลยลูก สองกอพี่น้อง จะเต็มฮอตคุ น้องเที่ยวเนาะ
จ้ะ
หลายขนาดเลยไปยังมีฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงลูกไป น้องเที่ยวนู้น ไปลูกไป นี่ เต็มฮอดคุเนาะ สรุปผลงานสองกอพี่น้อง เต็มคุกับเต็มตะกร้าเลยเนาะน้องเชียวเนาะ
จ้ะ
มีแต่แหนงอวบๆกับแขนงสวยๆหน่ออวบๆเลยเนาะน้องเชียวเนาะ
จ้ะ
ทีนี้ก็ไปติดตามรอรับชมได้เลยพี่น้อง ไปน้องเชียวไปกลับบ้านเรา กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง ที่แรกว่า จะมาปอก ทำไปทำมาไม่มีเวลาปอกพี่น้องบ่าวต้อมติดธุระ ต้องรีบไปธุระพี่น้องไปทำธุระ ไว้โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไว้รอบหน้า คลิปหน้า เดี๋ยวบ่าวต้อมจะไปทั้งตัดทั้งหักทั้งปอกเลยพี่น้อง คลิปนี้จะฝากไว้สำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับน้องเกี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนครับ รอชมคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สองคนพ่อลูกด้วยนะครับ